สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้หน้างาน อาอยู่ที่ ชลบุรีนะครับผม ทีนี้ทีมงานก็กำลังจะยกโครงหอถังนะครับ ขนาดใหญ่มากนะครับผมเซตนี้ โครงใหญ่อันนี้รับถังสูงแปดเมตรนะครับหอถังสูงแปดเมตร อันนี้จะขยับจากฐาน ฝั่งโน้นนะครับ ขยับจากฐานฝั่งโน้นมาฝั่งนี้ <laughs> ใช้เครนขนาดใหญ่นะครับผม ใช้รถเสียบห้าตันนะครับห้าปอกนะครับยกเซต ใหญ่มากนะครับ จะค่อยๆขยับมาทีละ step step นะครับ ทีนี้แหละครับ
วันนี้เรานำแตงโมจากสวนมาจำหน่ายขายกันลูก
หอถังสูงนะครับผมใหญ่มากนะครับ
เพียงลูกละสามสิบห้าบาทนะครับ
ตัวนี้
ลูกเดียวก็สามสิบห้าบาทสามลูกร้อยนะครับท่านสามลูกร้อยบาทเท่านั้นเองสำหรับแตงโมเนื้อดีจากสวนนะครับท่าน
ตอนนี้ยกล้อที่มาทีละ step นะครับผม อันนี้หอสูงแปดเมตรนะครับหลังคาโซลาร์เซลล์สี่แผงนะครับ
จากสวนมาจำหน่าย ขายกันเพียงลูกละสามสิบห้าบาทนะครับ ลูกเดียวก็สามสิบห้าบาทสามลูกร้อยนะครับท่าน สามลูกหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองสำหรับแตงโมเนื้อดีจากสวนนะครับสดใหม่เลยนะครับท่านสวยไม่มีที่ติเลยนะครับเนื้อ